สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับรอบจัดส่งวันที่ 19 พฤศจิกายน 2563 นะครับ พฤศจินี้มาทุกวันมาทุกรอบเลยนะฮะก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคุณกิติพงษ์วงฟูนะครับที่เพิ่งจัดปลอกเก็บเสียงไปนะฮะวันนี้ก็มาจัดตัวในตำนานของเรานะฮะเดี๋ยวเข้ามาดูเลยนะครับ ก็เป็นโคร 1911 นะครับผม เห็นไหมสวยงามไหม ชัดเจนไหมครับ
ชัดเจนค่ะ
สวยนะสวยนะ เป็นโคร 1911 ของยูมาแลกนะครับเป็นงานที่แบบว่าสวยมากๆนะครับขออนุญาตใช้ผ้าเช็ดนะฮะ ต้องขออนุญาตใช้ผ้าเช็ดนะครับผมอันนี้คือผมต้องถนอมมากเลยนะครับเพราะราคาค่อนข้างที่จะสูงราคาสูงและงานเนียนมากนะครับผมนี่นะครับเนียนมากจะไม่มีตำหนิเลยนี่เนาะสวยกว่าเนาะเมื่อกี้ยังมีรอยเนาะอันนี้มีไหม
ได้อยู่ค่ะ
ได้อยู่นะ สวยนะครับ safe เดียวนะครับผมลูกหมดสไลด์ค้างนะครับผมลูกหมดสไลด์ค้างค้างได้2จุดนะครับ อันนี้คือลูกหมดสไลด์ค้างดูดิจับนิดเดียวเป็นรอยแล้วอ่ะโอ้โหเช็ดตลอดเสียงสไลด์เพราะเลยนะครับ เห็นไหมโอ้โห คล้ายๆกับอันนี้ผมมือไปโดนตัวคันขวางสไลด์นะครับนี่ถ้าเราไม่โดนนะไม่เป็นไรนะครับมือไปโดนคันขวางสไลด์เราสามารถค้างได้เลยนะครับมีการค้างด้วยมือได้แล้วก็ค้างด้วย magazine ได้นะครับผมนะฮะเสียงสไลด์ฟังเสียงครั้งหนึ่ง เพราะมากนะครับผมเพราะมากsafe มีนะครับลั่นไกไม่ได้เห็นไหมลั่นไกไม่ได้นะครับระบบ safe นะปรับลงมานะครับปรับลงมาปรับ safe ลงมานะครับ ลั่นไกได้นะครับผม safe เป็นระบบ safe เดียวนะครับ safe ด้านเดียวนะครับผมนะ นี่มี safe ด้านเดียวนะครับ นี่ นะครับด้านนี้จะไม่มี safe นะฮะจับนิดเดียวเป็นรอยแล้วนะครับนี่ขึ้นลำไม่ได้ด้วยนะครับเพราะว่าใช้ safe ระบบด้านเดียวนะครับโอเคนะแต่ไม่มีระบบหลังอ่อนนะหลังอ่อน ทำหลอกไว้เฉยนะครับไม่มีระบบหลังอ่อนแต่ถือว่าสวยมาก นะครับสีเงินเงาสวยมากๆนะครับ ต้องเช็ดตลอดนะครับปืนตัวนี้นะฮะเหมาะกับปลอกกระสุนสีทองนะครับในกล่องก็จะมี อะแดปเตอร์นะครับผมอะแดปเตอร์ตรงรุ่นนะครับนี่นะฮะ อะแดปเตอร์นะครับแส้นะครับ magazine safe ลำกล้องนะครับผมนี่ safe เข็มแทงชนวนนะครับหรือ safe ลำกล้องนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนใส่เดี๋ยวตอนนี้ดูอะแดปเตอร์ก่อนอะแดปเตอร์ตรงรุ่นนะครับ อันนี้อุปกรณ์ในกล่องก็จะมีอะแดปเตอร์แส้แล้วก็ safe เข็มแล้วก็จะมีซองใส่ปืนนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับซองสีเหลืองก็จะมีคู่มือหนึ่งเล่มนะครับผมคู่มือหนึ่งเล่มนะครับแล้วก็คู่มือเป็นภาษาอังกฤษเวลาถอดปืนหนึ่งเล่มนะครับ นะฮะยูมาแลกหมดเลยของยูมาแลกแล้วก็จะมีโปรชัวนะครับโปรชัวปืนต่างๆนะครับของยูมาแลกก็อยู่เล่มนี้นะครับเป็นสีนะอันนี้เป็นสีถือว่า อุปกรณ์จัดเต็มนะครับจัดเต็มจริงๆแค่แส้แล้วก็นี่ก็ครบแล้วเดี๋ยวมาดูเรื่องการคัดปลอกนะครับกับปลอกทองนะครับ จะลองกับปลอกทองนะครับเหมาะกับปลอกทองนะปลอกเงินเขาค่อนข้างที่จะยาวแล้วมีหัวนะไม่ค่อยเหมาะนะครับอยากให้ยิงปลอกทองมากกว่านะฮะ ตัวนี้นะฮะ ผมจะลองดูการคัดปลอกนะครับ ใส่ magazine ต้องกดปุ่มนะไม่งั้น magazine ไม่เข้านะฮะเดี๋ยวเรามาลองดูเรื่องการคัดปลอกกันนะครับสวยงามมากนะครับ <laughs> มือไปโดนอีกแล้วนะฮะ มือผมถนัดมือซ้ายนี่นะครับอ้าวขอโทษที <laughs> มือไปโดนทุกทีเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตถอด magazine ออกก่อนนะครับผม นะฮะ นะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวขอโทษนะครับผม อาจจะต้องเหมาะกับปลอกเงินนะฮะขออนุญาตพูดผิดนะครับลองปลอกเงินดูนะครับผม โอเคเดี๋ยวจะเปลี่ยนกระสุนให้นะครับถ้ามันไม่เหมาะกับปลอกทองนะ ขออภัยนะครับหากมีเสียงมอไซค์แทรกซ้อนนะครับอันนี้ปลอกเงินแล้วนะ ลองดูนะครับผม นี่นะครับ1นะครับผมเห็นไหมออกแล้วนะออกแล้วนะ2นะครับโอเคนะ3นะครับลูกสุดท้ายแรง recoil นะครับลูกสุดท้ายแรง recoil นะถอด magazine ออกมานี่ นะครับผมเหมาะกับปลอกทองนะครับแต่ตัวเนี้ยมันค่อนข้างที่จะ ลูกสุดท้ายเนี่ยค่อนข้างที่จะหนีบหน่อยนึงเพราะว่าเวลาเขาคัดปลอกเนี่ยปลอกกับเรื่องกระสุนเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะพอดีกับร่องนะครับ นะฮะก็จะแจมนิดหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าเวลายิงเนี่ยจะไม่แจมแน่นอนนะครับผมบอกได้เลยว่าไม่แจมแน่นอนนะฮะถ้าปลอกเงินนะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นปลอกเงินให้หนึ่งกล่องแล้วกันนะครับผมโอ้ยผมเหนื่อยนะ <laughs> ร้อนนะครับค่อนข้างที่จะร้อนนะครับอันนี้เห็นไหมมันลงไม่ได้เนื่องจากเรามี magazine อยู่เห็นไหมผมจะลองขึ้นคันขวางสไลด์นะครับระบบ safe เขาระบบคันขวางสไลด์เขาจะมี2ตัวขยิกแรกก็คือ magazine นะครับผมขยิกแรกจะเป็น magazine นะครับเมื่อหลดลงมาเห็นไหมมันติด magazine แต่ถ้าถอด magazine ออกนะครับมันจะตีได้เลยนะครับนะฮะนี่อันนี้ก็จะไม่ติดนะครับนะ ก็คือถ้าสมมติไม่มีลูกกระสุน magazine จะเป็นขยิกแรกแล้วก็เราจะเป็นขยิก2นี่นะครับขวางสไลด์ด้วยมือนะครับผมก็คือสองชั้นนั่นเองนะครับ ปืนค่อนข้างที่จะแพงนะครับ ผมเลยต้องเช็ดนะครับอันนี้ปืนไม่มีกระสุนนะครับ safe นะครับเมื่อเราขึ้นลั่นไกไม่ได้นะครับแต่ถ้าเราปรับลงมาเรียบร้อยนะครับลั่นไกได้นะฮะ ตัวนี้เหมาะกับกระสุนปลอกเงินนะครับ เหมาะกับกระสุนปลอกเงินนะฮะเดี๋ยวผมจะลอง เช็คอีกครั้งหนึ่งแล้วกันกับปลอกทองกับปลอกเงินนะครับมันต่างกันนะครับผมจะต้องเช็คนะครับเพราะว่าปืนค่อนข้างที่จะราคาสูงเลยตัวนี้นะครับนะขาเกี่ยวปลอกก็ไม่น่ามีปัญหานะฮะน่าจะเป็นที่กระสุนนะครับตัวนี้อาจจะเลือกกระสุนเป็นกระสุนปลอกเงินนะครับ ปลอกเงินแน่ๆล่ะที่แน่ๆนะ เพราะว่าปลอกเงินจะไม่มีปัญหาเลยนะครับเมื่อเราใส่ลงไปนะครับแม็กปิดไม่สนิทนะมันเป็นแม็กของยูมาแล๊คปลอกเงินไม่มีปัญหาเลยนะครับอันนี้คือใช้แรงแก๊สนะครับตีกลับนะ มันก็ไม่ได้ติดอะไรหรอกแต่ว่ามันก็ต้องใช้แรงแก๊สนั่นเองอันนี้ผมไม่มีแรงแก๊สนะคือยูมาแล๊คเขาออกมาให้แก๊สมันตีออกนะครับ นะฮะต้องค้างอย่างนี้ก่อนนะครับเสียงสไลด์ผมจะ โอเค ถ้าต้องเข้าใจระบบปืนนะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็ ต้องศึกษาก่อนนะครับแรกๆนะครับ อาจจะนิดๆหน่อยๆนะครับ สวยงามนะผมต้องเช็ดตลอดเลยนะครับ เพราะว่าปืนเขาโดนมือนิดเดียวก็เป็นรอยแล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นอาสีเลสนะครับ เห็นไหมถ้าเช็ดแล้วก็เลี่ยมกริบเลยนะครับ ผมขอลั่นทิ้งก่อนนะครับ นี่นะฮะอ่ะเดี๋ยวจะมาให้ดู save ลำกล้องนะครับ save ลำกล้องทำไงนะครับ ขออนุญาตใส่ magazine นะฮะนี่นะครับ เมื่อเรา save ลำกล้องนะครับ อยากให้เราขึ้นมาแค่นี่นะครับ แล้วเราก็ ถอด magazine ออกก่อนนะครับ ทุกครั้งนะทุกครั้งอันตรายนะอ่ะประมาณนี้พอนะครับ ใส่ จุก save ลำกล้องไปประมาณนี้นะครับ แล้วก็ปล่อยสไลด์นะครับ นี่คือ save ลำกล้องนะครับ นี่ นะครับเขาจะเข้าลงล็อกของเขานะครับ จะมีล็อกรูเขานะฮะก็จบแล้วนะครับ แล้วเราก็ทำการลั่นทิ้งแล้วก็ใส่ magazine นะครับ นี่ก็จะการเก็บ แบบนี้นะฮะ ขออนุญาตเช็ดนะครับ ผมบอกแล้วนะผมถนอมปืนลูกค้ายิ่งกว่าปืนตัวเองอีก นะครับผมอ่ะวันนี้ก็รอบจัดส่งวันที่ 19 พฤศจิกายน 2563 นะครับ ก็วันนี้ก็ของคุณกิติพงษ์วงฟูนะครับ พร้อมลูกหนึ่งกล่องเดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนเป็นกล่องปลอกเงินให้นะครับเหมาะกับปลอกเงินนะ โค้ดยูมาแหละเหมาะกับปลอกเงินนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับแอดสั่งสินค้ามาที่ ID นี้นะครับ ผมจะขึ้น ID Line ไว้ให้นะครับผมสวยงามมากนะครับ ตัวนี้แล้วก็โอนแล้วจะส่งเท่านั้นนะครับ โอนแล้วจะส่งเท่านั้นไม่มีเก็บปลายทางมีนัดรับนะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe คลิป YouTube ให้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินนะวันนี้ขอบคุณครับ โอเคก็รอบจัดส่งวันที่ 19 พฤศจิกายน 2563 นะครับ ของคุณกิติพงษ์ฟงฟูนะครับ เป็น Colt 1911 นะครับผมเป็นคลาสสิกเลยนะฮะ เป็นตัวเงินเงานะครับว่าเป็นของยูมาแลกด้วยนะครับ พร้อมลูกหนึ่งกล่องผมเปลี่ยนเป็นปลอกเงินให้แล้วนะฮะ ก็ ดีใช้ดีกับปลอกเงินนะครับผมแล้วก็อุปกรณ์ครบกล่องนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กันให้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมนำส่งให้นะครับ วันนี้นะ 19 พฤศจิกายน 2563 นะครับ ขายจริงส่งจริงโอนมาส่งไปนะฮะ ไม่ต้องกลัวนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ